ทำไมโลกตะวันตกหรือพวกฝรั่งถึงไม่เข้าใจประเทศจีนฝรั่งชอบเปรียบเทียบปรัชญาความเชื่อมั่นระหว่างตะวันตกกับตะวันออกบรรพบุรุษชาวจีนใช้นิทานใช้ตำนานให้คติธรรมสอนใจทั้งทางตรงและทางอ้อมว่าต้องไม่ยอมจำนนมีจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญในการต่อสู้มันฝังอยู่ในสายเลือดของชาวจีน ถามตลอดเวลาเลยว่าทำไมโลกตะวันตกหรือพวกฝรั่งถึงไม่เข้าใจประเทศจีนมันมีเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวกับตำนานของแต่ละชนชาติการถูกปลูกฝังในเรื่องตำนานต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีส่วนช่วยทำให้บางประเทศคิดไปแบบนั้นหรือประเทศที่มีตำนานคล้ายๆกันก็จะคิดไปในทิศทางเดียวกันเอาตัวอย่างผมแล้วกันท่านผู้ชมครับผมเป็นคนที่ได้รับการศึกษาจากโลกตะวันตกมามากผมจบโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาคุณพ่อก็ให้ไปเรียนต่อที่ไต้หวันเพื่อเรียนรู้ของรากเหง้าตัวเองและสัมผัสรากเหง้าตัวเองรู้ภาษาจีนผมอยู่ไต้หวันแค่ปีเดียวผมก็ไปต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาประวัติศาสตร์ที่ ยู ซี แอล เอ มหาวิทยาลัยระดับ top สิบ เรียนต่อปริญญาโทสาขาเดียวกันที่มหาวิทยาลัยรัฐยูทาห์ได้ทุนไปทำงานเป็นผู้สื่อข่าวที่สหรัฐอยู่อเมริกาประมาณสิบปีกลับมาที่เมืองไทยมาทำงานด้านสื่อสารมวลชนสมัยที่ผมยังหนุ่มๆอยู่ผมขยายธุรกิจไปหลายประเทศมีบริษัทที่ฮ่องกงอังกฤษอเมริกาและอีกหลายประเทศถึงแม้ผมจะถูกบ่มเพาะด้วยระบบการศึกษาตะวันตกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยคือรากเหง้าและปรัชญาของตะวันออกที่สำคัญท่านผู้ชมครับปรัชญาจีนที่สั่งสมมาหลายพันปีนี้สามารถอธิบายความเป็นมาความเป็นไปอธิบายอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่และความเป็นไปในอนาคตที่เราต้องเผชิญอีกด้วยอย่างที่ผมพูดเสมอว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะท่านผู้ชมครับอย่าลืม